One day trip
One day trip แบบชิลๆแต่รถแต่ละคันเนี่ยไม่ชิลเลยครับวันนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยรถเกินพันล้านอ่ะพี่เอาแค่แถวนี้แถวเดียวเนี่ย
ใช่ซิ่งสุด พันล้าน มี70 กว่าคัน
70 กว่าคันวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนชาวคาซ่าครับ วันนี้อยู่กับผมต้นคาซ่านะครับแล้ววันนี้อยู่กับพิธีกรรับเชิญพี่กิว
ครับ ครับพี่สวัสดีครับผม
พี่กิวสวัสดีครับ
ครับ
พี่กิวนะครับ มีช่องส่วนตัวด้วยฝาก
ครับ ช่องส่วนตัวครับชื่อช่องจินคนันศินีฮะจริงๆเป็นช่องเมียฮะตอนนี้ยึดช่องเมียไปแล้วนะครับ
ยึด ฝากไปติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับพี่
เกี่ยวกับซูเปอร์คาร์เหมือนกัน
เกี่ยวกับซูเปอร์คาร์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรพวกนี้ครับเราจัดทำหมดครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับรถเหมือนกันพี่
นั่นแหละ ครับพี่กิว
ครับ
อ้าวเข้าเรื่องวันนี้
ครับ
วันนี้เรามาทริป one day trip
One day trip แบบชิลๆแต่รถแต่ละคันเนี่ยไม่ชิลเลย
ใช่
นะครับเพราะวันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์ทั้งหมดเลย
หนักๆใช่
นะครับ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นทริปของกลุ่ม LM
LMCT 2020 นะครับนัดรวมตัวกันจะขับรถไปบางแสนครับพี่
2020 นะครับ เราเปิดตัวคันแรกให้ชม
นี่ครับคันแรกเลยครับสำหรับทริปชิลๆของเราวันนี้คือ Ferrari Pista สีเหลืองคันเดียวในประเทศไทยนะฮะ
เฮ้ย หายาก
หายากมากๆครับ
พิสต้าหายากแล้วคันนี้หายากกว่า
หายากกว่าเพราะเป็นสีเหลืองนะครับ
ข้างในเป็น bucket seat belt คาด 2 เส้นอ่ะ
ซิ่งสุดๆครับวันนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยรถเกินพันล้านอ่ะพี่เอาแค่แถวนี้แถวเดียวเนี่ย
ซิ่งสุดๆพันล้าน มี70 กว่าคัน
70 กว่าคันวันนี้
เอางี้การขับนะครับจะแบ่งเป็นความเร็ว
ครับ วันนี้
แต่เราไม่บอกความเร็วเท่าไหร่ กลุ่ม 3 ขับแบบกลางๆ
กลุ่ม3ครับ
ขับสนุกสนุก
ไปกลุ่ม 2
ก็กลุ่ม 2 ขับแบบนักแข่งแบบว่า performance หน่อย
ก็ไปกลุ่ม1 นะฮะใครที่เมียไม่มาก็จะย้ายจากกลุ่ม3ไปกลุ่ม 1
กลุ่ม 1 นะครับ ก็กลุ่ม 1ก็ได้ ตรงนี้ก็ที่จอดอยู่เนี้ยด้านหน้า
ครับ
CDC ก็จะเป็นกลุ่ม 2 และ
กลุ่ม2 และ 3ครับ
3 นะครับเพราะว่าเวลาการขับเนี่ยถ้าเราไปกลุ่มเดียว มันจะมีคนที่แบบขับช้าบ้างเร็วบ้าง มันก็ไปไม่ถึงกัน
ใช่ใช่ ถูกต้องครับพี่
นะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มได้ตามกันสนุกสนุก
ครับ เราเน้นกันแบบขับแบบสนุกสนาน
วันนี้เราไปที่ไหนบ้างพี่
วันนี้เราไปคอสโมคาเฟ่ครับที่บางแสนนะครับแล้วก็เดี๋ยวแวะทานข้าวกันแถวร้านแถวบางแสนมุมอร่อย
ครับ บางแสน ครับ
นะครับก็พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับวันนี้ที่เราจะไปเราก็เลยต้องเอาจรวดเอายานอวกาศไป
เข้าไป
สัมผัสหน่อย
ต้องบอกว่า one day trip เราตอนนี้เรา 11 โมงกว่าๆเดี๋ยวเราจะออกประมาณเที่ยง
11 โมงกว่า ครับผม
ก็ไปถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสองหน่อยๆอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ไปนั่งเล่นเล่นชิลๆขับรถเล่นกัน
แล้วก็ไปกินข้าวเย็นต่อ
ใช่
แล้วก็กลับ
ใช่แล้วก็กลับเอารถออกมา
นะ
warm เล่น
เดี๋ยวไปดูกันพิสต้านะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างอะ
นี่ฮะคันนี้ก็ซูเปอร์เล็กเจล่านะครับสีเหลืองนะครับ
นี่ครับ สีเหลืองนี่ก็ lightweight หายาก
lightweight เหมือนกัน
หายากนะครับ
นี่ดีกว่าไม่ค่อยเห็นนี่ดีกว่าอันนี้ตัวพิเศษเลย
นี่ คันนี้ ของพี่อ๋อง
ใช่ของพี่อ๋องทิศพล
SLS
ครับ
63
ใช่แล้วตัวนี้แบบตัว
AMG
limited ด้วยหายากมาก
Black Series น่าจะเป็น Black Series ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับ
สีแดง
หายากมากๆคันนี้นะครับ
หายากมากนะครับ ถัดมาอย่างนี้ก็
แล้วก็มีนี่ฮะ
488
488 นะครับ ซูเปอร์เล็กวันนี้เยอะวันนี้ซูเปอร์เล็กเยอะวันนี้มีอีกคันหนึ่ง
โอ้โหซูเปอร์เล็กเยอะเลย lightweight นะครับ
นี่แค่กลุ่ม2ยังดูซิ่งขนาดนี้อันนี้
นี่ก็จะไป นี่คือ
Huracan ครับ
Huracan นะครับโฉมแรกนะครับสีดำไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นต่อ
ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นต่อกันนะฮะ วันนี้ Huracan เยอะ Gallardo เยอะ Lambo เยอะคือกลุ่ม LMCT เนี่ยครับจะมีหลักๆจะเป็น3แบรนด์หลักๆก็คือ McLaren Lambo แล้วก็ Ferrari
เฟอร์รารี่ใช่ครับ
นะครับผมแต่สมมติแบบมีใครมี Porsche อย่างเงี้ยครับที่อยู่ในกลุ่มแล้วเราก็มากันได้
ก็คือบางทีมี Lambo มีเฟอร์แล้ว
ใช่
แต่อยากขับสบายๆ
ใช่ก็นี่ครับมี Porsche นะครับแล้วก็มีคันเขียวนี่ซิ่งที่สุดนะครับในทริปนี้
นะ ก็มี Porsche มา ซิของผมอะ คันเขียวค่อยตามเก็บภาพดีกว่า
ตามเก็บภาพดีกว่าโอเคครับพี่ได้ข่าวคราวที่แล้ว
ใช่ใช่
GoPro ปลิวไปนะ
<laughs> ข้างใน GoPro หลุดฟาดหัวภรรยา
นี่ครับแล้วนี่ Aventador ครับ อันนี้ Aventador Roadster นะครับ
อันนี้ คันนี้
ก็เป็นสีพิเศษ
สีพิเศษนะสวยมากเลย
ใช่ อันนี้ของพี่ฟู่นะครับเป็น Roadster
เป็น Roadster ใช่ครับพี่ฟู่
อันนี้ 570 ครับ
McLaren 570สีเหลือง อุ้ยคันนี้
อันนี้
ศูนย์
430แต่ผมไม่แน่ใจ Scuderia ไหม
แต่เป็น ดูเบาะแล้วไม่ใช่ก็เป็น part สวยอะ part Scuderia
ใช่ใช่
แต่ข้างนอก Scuderia เลย
นี่ครับ Aventador Sakura Pink
คันนี้ไปไหนจำได้หมด
เป็นไง จำได้หมดมุ้งมิ้งดุ้งดิ้งสุดๆครับ
มุ้งมิ้งมีคันเดียวสีนี้ นี่ก็ McLaren GT
ใช่ McLaren GT เน้นขับสบาย
ถัดมาคันนั้น
นี่ครับโรลส์รอยคันนี้นี่แบบ
โอ้โหโรลส์รอย คันนี้คือ
ดูคลาสสิก
ขับตามแบบนิ่มๆนุ่มๆแต่ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอยากจะกดอยากจะมุดกันไปเดี๋ยวฉันตามไป
ก็ตาม นี่มาดูด้านนี้กันต่อนะฮะ
โอเคเดี๋ยวดูด้านนี้นะฮะ
ไล่มานี่คันนี้ก็มี Evo อีกคัน
นี่ครับสีม่วงจี๊ดมากฮะ
คันนี้ตัดสวยนะ
ครับตัดเขียวสะท้อนแสง
ตัดสวยมากเลย ใช่ครับ
นะฮะเป็นสีม่วง
อ๋อสวยมาก ใช่
Evo
ใช่
นะครับผมอันนี้ฮะ McLaren 720S
อันนี้ 720S มาแล้วคันแรกนี่เดี๋ยวเราไปดู
ครับมาแล้วคันแรกนู่นมีข้างในอีกบาน
ข้างในเพียบ แต่กลุ่มนั้นน่ะกลุ่มเร็วอ่ะเขาจะมาช้าเราเลยมาถ่ายกลุ่ม2กลุ่ม3 ก่อน
ปล่อยต่อให้ไปก่อน
ใช่
นะครับ
ส่วนคันนั้นก็คือของอเล็กนะครับ
ใช่
488 Spider
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นของพี่ชัยนะครับ
ของพี่ชัยฮะอันนี้
พี่ชัยครับ
Gallardo Spyder เหมือนกัน
อันนี้ของน้องก๊อฟครับ
ครับ
คันนี้ก็
สีแดงซาติน
สีแดงก็ไปขับที่บุรีรัมย์กันมา
เห็นไหมไปซิ่งกันอยู่ในคลิปนะฮะ
ใช่พี่ ใช่
เล่นกันมันเลยฮะ track day
ใช่เดี๋ยวเรา
โอเค
ไปด้านนู้นกันต่อด้านหน้าวง
จัดไปเดี๋ยวไปดูฮะ
ครับผม อ่ะ
โอเคครับพี่
ตรงนี้เราอยู่จุดที่เขาชุมนุมกันไม่ใช่ชุมนุมดิ เขาประชุมกัน
ประชุมกันอยู่ฮะ
ก็วางแผนนะครับว่าจะไปที่ไหน
ครับ
เวลายังไงออกเมื่อไหร่นะครับ
แล้วก็บอกว่าห้ามแซงใครถ้าคุณแซงโดนตบ
นี่
ก็คือห้ามแซงกลุ่มคนนำไม่งั้นคุณจะหลงแน่นอน
ก็จะ ใช่คุณจะหลงใช่นะครับก็จะไปเป็นขบวนนี้เดี๋ยวพาไปดูรถสวยๆกันต่อดีกว่า
ครับ ได้เลยพี่ไป
นี่ ไปไล่ไป
นี่เลย
กาลาโด
คันนี้คันแรก
คันนี้รุ่นนี้ราคากำลังดีน่ารักตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวสุดท้ายของ
ของพี่อเล็ก
Gallardo
ของกาลาโดกันชนหลังมันจะเป็น
ครับ
คาดอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ครับ แล้วคันนี้ M2 ฮะอันนี้เป็นโลโก้แต่งนะครับผม
M2 อันนี้รุ่นนี้
อันนี้เพิ่มความแรงโลโก้แต่ง
ขังขึ้นขังขึ้น
โอ้นี่คันนี้ดีกว่าใช่ครับ
M2 พี่เทพ
ใช่ครับ
พี่เทพบอกว่าขับคันนี้ก็แซงได้ทุกคัน
ต่อให้วันนี้เขาต่อให้
ใช่พี่เทพนครปฐมนะครับ
ทูมา ครับ แล้วนี่ครับ
คุยคันนี้ผมชอบมาก แล้วมาเปิดหลังคาโชว์ตอนนี้เนี่ย 430 Spider ล้อ center lock ด้วยโอ้ย
ครับ ล้อ center lock ด้วยใช่ นี่เลย
เพิ่งสังเกตดูว่า detail คันนี้ไม่เบานะพี่
ไม่เบาไม่เบาครับคันนี้
รุ่นนี้มันยังเห็นเครื่อง รุ่นอื่นมันเห็นไม่เห็นเครื่องแล้วรุ่นใหม่กว่านี้เห็นไหม
ใช่ครับมันจะมีความคลาสสิกในตัวของมันอยู่นะครับ
ใช่ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เห็นทั้งดูในหนังทั้งอะไรมา
เป็นรุ่นในใจเป็นรุ่นในใจ
เวลาขับ เปิดประทุนต้องเปิดประทุนรุ่นนี้
ใช่
นะฮะ
เวลาเราขับเคยขับเล่นเกมนะพี่แล้วแบบมันมีรุ่นนี้บอกโอ้โหโคตรหล่อนะ
ใช่ รุ่นนี้อ่ะโคตรหล่อวันนี้ก็ยังหล่ออยู่
ครับ
ไปดูคันต่อไปนี่มาด้านนี้ดีกว่า
นี่ คันนี้ของพี่ดุ๊กครับ
พี่ดุ๊กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเมอร์ชิลาโก้
นี่ให้ดูนี้ก่อน กลุ่มเรา LMCT 2020 นะครับ
2020นะครับคันนี้
โอ้ยคันนี้แต่
เรียกว่า restore มาจนแบบเหมือนรถใหม่ป้ายแดง
ดี นี่คือ part SV หรือเปล่าพี่ นี่แหละนี่คือ
ใช่ใช่ไหม
part SV ใช่จริงมากแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันออกกลางผมเคยไปดูคันสีเหลืองมา
ถูกต้องเลยครับพี่
โอ้ยกริป คันนี้คือสวยกริปอะ
คันนี้เจ้าของรักษาแบบดูแลรักษาดีมาก
ดูแลรักษาใช่นี่มา
นะอันนี้ฮะ
F12
ครับ F12
อันนี้คือไปลองขับมาแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
ถ้าไหลๆมาแล้วนะ กดนี่แบบดึงกันหายเลยอะ
แล้วเสียงโหดมากนะคันนี้
เสียงโหดเสียงเครื่อง V12 เนี่ย หวานหวาน NA
ใช่
นะ
V12 ของเฟอร์เนี่ยก็จะเป็นเสียงอีกเอกลักษณ์หนึ่ง V12 ของแรมก็จะเป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่ง
ผมชอบตรงนี้แหละ ไอคันเนี้ยรุ่นเนี้ยผมชอบตรงนี้เลย
ครับพี่
ไอแฉกแดงขึ้นมาเนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันเหมือนรถ F1 อะ
ใช่ใช่
เวลาเนี่ยมีไฟตรงเนี้ย
เหยียบเบรกปุ๊บแล้วมันจะเหมือนกับแบบว่าแป๊บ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 นิดนึงเหมือนจรวดเหมือนจรวด
นี่คือแบบ ใช่ จรวดกี่ปีกี่ปีมันก็ยังสวยแบบ
ยังสวยครับ นี่ครับแล้วก็คันนี้
นะฮะ และนี่นะครับ รถของพี่กิวเอง
<laughs> ครับก็ Huracan นะครับชุดแต่ง Vorsteiner แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่
กำลังคิดว่านี่สีนี่คือเอาใจภรรยาป่ะ
ใช่เลยครับอันนี้โดนเมียบังคับครับผม
โอ้โห เมียมันคัดเลยเหรอ
ล้อนี่แบบยังสะเทือนใจอยู่นะทุกวันนี้เป็นสีชมพู
ผม คือ มันขัดกันตรง part นี่แหละ part เนี่ยมันดุ
<laughs>
แต่ดันเอาสีนะเป็นสีชมพู
เรามุ้งมิ้งแฝงความโหดไว้ครับ
เดี๋ยวคาซ่าจะไปถ่ายคาซ่า
ได้เลยครับพี่ยินดี
story พี่กิว
จัดไปยินดีครับพี่
พี่กิวนี่ไม่ธรรมดานะบอกเลยว่ากว่าจะมาได้วันนี้
โอ้สาธุครับผม พิเศษใส่ไข่
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเสกเงินมาอยู่ดีแบบพ่อแม่ให้เงินมา
ครับพี่
พี่กิวนี่คือ
ลำแข้งล้วนๆลำแข้งเมีย
ลำแข้งล้วนๆนะครับ <laughs> ได้เมียไหมไม่ใช่เอ้ยเขาเรียกว่าช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ครับนี่ก็ 911รถพี่บอลนะครับ
นี่รถพี่บอลดีไซน์
ครับ
ใช่ไหมครับนี่คันนี้เปลี่ยนสีบ่อย
เปลี่ยนสีบ่อยเปลี่ยนทุกอาทิตย์
เจ้าของเป็นทำแรปรถด้วย
<laughs>
เบื่อก็เปลี่ยน
เบื่อก็เปลี่ยนครับและนี่ก็720
นะครับ นี่ฮะ 720 อีกหนึ่งคัน
ครับผมนี่ไง
นะครับ คันนี้ของ
นี่อันนี้สีพิเศษของพี่แชมป์นะครับนิชคา
พี่แชมป์ นะครับ
นะครับโอ้ยดูดิไล่ไปสุดลูกหูลูกตาวันนี้พันกว่าล้านพูดเลย
มา คัน นี่ยังไม่มาอีกเยอะนี่คันนี้ ของพี่ตีที่เราไปถ่ายบ้านพี่ตี
ครับ
คันนี้คือเสียงดังที่สุดตั้งแต่ได้ยินมาคันนี้
ครับ อันนี้คือแต่งมาเต็มมากคันนี้
คันนี้ ท่อ Akrapovic ทำข้างในใหม่หมดเก็บมาหมดนะครับทำเป็นลายตัดดำล่างนะตัดดำตัดนี้นะครับ
ใช่ ครับ เสียงนี่แบบโอ้โหเร้าใจมากอะ
ใช่อันนี้รถบุกบ้านคุณเดีย
Huracan ครับ
ที่ไปบุกบ้านคุณเดียนี่
ครับ
คุณเดียมานะครับ
ครับวันนี้มากันเยอะ
Huracan ใช่พี่
นะครับ แล้วก็นี่ครับ
นี่ครับ
488
นี่ก็ 488ไป
นะฮะ อันนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวพิเศษ
เป็นอะไร bi-color พี่
อันนี้กาลาโดตัวพิเศษเขาเรียกว่าตัวของฟิลิปปินส์นะผมฟิลิปปินส์น่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฟิลิปปิน่าอ๋ออันนี้คือโรงงานค่านี้เหรอครับหรือว่าเขาคาดเองผมไม่รู้
ของพี่จิ๋วผมจำไม่ได้ มันพิเศษอ่ะผมจำได้ว่ามันพิเศษแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันพิเศษยังไง
ผมว่าล้อมันไม่เหมือนไม่คือเป็นล้อพิเศษใช่ไหม
ใช่ ใช่ทุกคันนี้เป็นคันพิเศษมีอยู่ไม่กี่คันในไทย
นะครับ และนี่ข้างหลังคันนี้คือรถผู้นำ คันนี้คือรถพี่แมน
ครับ
เขามาติดสติ๊กเกอร์เนี่ยแสดงว่าผู้นำนะฮะนี่ฮะกำลัง
ห้ามแซง
ติดห้ามแซงคันนี้
ฮะแซงโดนตบครับคันนี้
แซงไม่ได้ด้วยคันนี้
<laughs> นะฮะ
Aventador S นะครับนี่ครับช่างกำลังรีดติดสติ๊กเกอร์กันอยู่
Aventador S นี่ครับนี่ไปแอบไปสอยชุดแต่งมาแล้วเนี่ย
อ่ะ
ตอนแรกยังไม่มี
จริงด้วย ใช่ใช่คมขึ้นเลยนะ
ครับเพราะนี่แหละฮะโอเค
โอ้โห ยังเหลือนิดนึงไปพี่
อะไรเหลือๆไปเทสลาวันนี้ใครเอาเทสลามา
เทสลาของพี่แถม
จริงเหรอ
เนี่ยพี่
พี่แหลมสวัสดีครับ
เปิดให้ดูหน่อย นี่ครับวันนี้นอกจาก
ครับนี่เลย
Lambo Fer McLaren
ครับ วันนี้พี่แถมต่อให้ไม่เอา GTR มา
พี่แถมเอาเทสลา
<laughs> เอาเทสลามา
แต่พี่แถมบอกว่า0ถึง100
3.2
3.2 โอ้โหคำเดียว
3.2วิ
ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเลยเอามาลองดู
เอ้
นี่
ยเอาแล้วเอาแล้ว
พี่แถมขับเดิมๆไม่ได้
ครับ
ขับเดิมๆเดินดีกว่า
นี่
ถูกต้องครับ
<laughs>
ดูเปลี่ยนทั้งล้อเปลี่ยนทั้งเบรก
ล้อ OC ครับ
นะฮะนะดู
เดี๋ยวรอดูครับวันนี้
ผมก็เพิ่งเห็นคันแรกเนี่ยเทสลาเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนล้อเนี่ย
แล้วก็ช่วงล่างของ DWD
ครับ
เอาช่วงล่าง DWD ด้วย
ซุปเปอร์คาร์มีหนาววันนี้
เดี๋ยวไว้ขอพี่แถมไปถ่าย ขอไปลอง นั่งหน่อย เฮ้ยเปิดยังไงอ่ะอ๋อเปิดอย่างนี้เหรอ
เลยครับ นี่เลยเปิดเหมือนเปิดเหมือนกันเลย
เปิด GTR
เปิดเหมือน GTR โอ
นี่เป็นไง เน้นแบ้บขับสบาย
ยจอใหญ่ โอ้โหรถกลุ่มเรามันจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
มีมาแล้วฮะไฟฟ้า
แล้วแบตเต็มไหมพี่วันนี้
ตอนนี้เอาตอนนี้ยังได้ประมาณ350
อ๋อยังไงจบทริปได้เหรอ
อ๋อนี่ผมพาพี่วนไปประมาณ350โลกลับบ้านไม่ได้นะ
โบกรถเมล์เลยดีกว่า
ผมยืมพี่ขับตรงนี้สัก
<laughs>
2-3 รอบนะพี่ก็กลับมาไม่ได้แล้ว
กลับบ้านไม่ได้แล้วพี่
งั้นไม่ไรนะเดี๋ยวพี่ก็ขับรถเรากลับก็แล้วกันนะ
โอ้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อ
ดูต่อไป
แต่วันนี้ก็570นะครับสีเขียวนะครับ
ใช่ใช่ 570สีเขียว บีท แน่เลย
วันนี้รถนักแข่งหลายคนวันนี้
วันนี้นักแข่งนี่ก็นักแข่ง
<laughs> นักแข่งหลายคนนู่น
ก็ คันนู้นคันนี้จูนแรงม้ามาเยอะ
เมกะตอนเมกะตอน ครับประมาณ 1,200 ม้าแรงโม้ประมาณ 2,000
แต่คันนี้ขับแรงรถพี่หนึ่ง
รถที่หนึ่งฮะเคยขับตามอยู่ทีหนึ่งโอ้โห
นะครับใช่ ขับ โหแรงนี
ต้องปล่อยแก่ไป
F12 มาอีกหนึ่งคันเอ้ยนี่ 812
ครับ อันนี้ 812 Superfast
Superfast นี่ล่าสุดนะฮะของปิงปอง
นะครับ ของพี่ปิงนี้จูนมา
คันนี้จูนแรงจูนมาน่าจะมี600กว่าแล้ว
ครับ เดี๋ยวรอดูเลยวันนี้
เพราะเห็นพี่หนึ่งบอกว่าเครื่องของเขามันเป็นบล็อกใกล้ๆกันกับ720เหมือนจะบล็อกเดียวกันนะครับ
ครับผมก็นี่แหละครับวันนี้อันนี้คือแค่กลุ่มหนึ่งเดี๋ยว
กิจกรรม ใช่
มันจะมีการมาสมทบกันอีกก็เนี่ยครับก็นี่คือทริปชิลๆของกลุ่ม LMCT
ของ MCT ผมอาจจะเดี๋ยวอาจจะไปถ่ายตรงระหว่างทางตรงนี้เพิ่มเติมแต่ตรงนี้คือไฮไลท์
นะครับ ครับพี่ ครับ
เพราะว่าให้เห็นรถสวยๆทีเดียวเลย
ใช่เลยนี่ครับก็สมาชิกเรานะครับ100
นะครับ
กว่าชีวิตวันนี้
ใช่
ก็จะไปสนุกสนานด้วยกัน
ได้
นะครับก็ยังไงก็ฝากกลุ่มนะครับ LMCT 2020 นะครับกลุ่มคนรักซูเปอร์คาร์
CT ครับผม ใช่ครับ
นะครับเราก็มีรับอยู่แรมเฟอร์แม็กนะครับ
ก็ติดต่อเข้ามาครับ
ก็ติดต่อเข้ามาทางช่องคาซ่าก็ได้ครับ
จะ คาซ่าก็ได้เดี๋ยวผมให้ทางคณะกรรมการ
ครับ
เขาดูแล้วกันนะครับ
ครับ โอเค
นะฮะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกิจกรรมวันนี้กันไป
ไปกันต่อ ใช่ครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่ Cosmo Cafe แล้วนะครับ รถหลายๆคันก็ทยอยกันมานะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาคนเดียวนะเนี่ยพี่แมนมาคนเดียว นะครับ ไปดูรถสวยๆกันต่อ คันนี้เวลาขึ้นนี่คือขึ้นยังไงฮะคือแบบว่าเวลาขึ้นนี่คือขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหม อย่างนี้เลยใช่ไหม
มา ต้องเอาตูดเข้าไปก่อน
อย่างนี้เหรอ นี่วิธีขึ้นของเจ้าของรถนะฮะ อ๋อโอเคครับน้องเล็กนะฮะแล้วก็ขับแบบนั้นเลยยกขาขับเลยครับขับข้างเดียวขาลง
ใช้เวลาหน่อย มันต้องไปอย่างนี้
เจ้าของคือช่วงเนื่องจากว่าเจ้าของเป็นฝรั่งแล้วก็มาอยู่เมืองไทยมันเป็นเมืองร้อน
ใช่ครับ
เขาก็เลยแบบอารมณ์คนไม่ค่อยเต็ม
ใช่ครับ
มันร้อนๆนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับน้องอเล็กซ์นะครับเดี๋ยวต้องไปถ่ายคาซาสตอรี่ด้วยคนนี้นะ
แดดร้อน ครับ
อุ้ยได้แต่งมาใหม่นี่ล้อใหม่
ใช่ครับ
ล้อใหม่สวยมากเลยแล้วก็รู้สึกว่ามีวิงหลังใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนท่าก่อนดีกว่าพี่
เอ้ยอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้คือตัว part ใหม่ที่อเล็กได้มาใช่ไหมครับ
ใช่พี่
ตัวนี้สวย เอาไว้รับลมเพิ่ม นะฮะ
เบอร์ดีจะตายขาย มันต้องไปที่ดีกว่า ไม่มีแล้ว 765ดีป่ะล่ะ
นะฮะ เป็นคนที่ใจเย็นมากเพราะว่าขนาดร้อนอย่างนี้ยังเปิดประทุนขับมา
ไม่ดี ช้า ครับ ใช่
นะฮะ
ขับมาตั้งแต่ กรุงเทพอะฮะ
กรุงเทพเลยเนาะ
ใช่แต่เพิ่งมาเปิดเมื่อกี้
อ๋อโอเคครับนึกว่าเปิดมาตั้งแต่แรกนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้ถึง Cosmo Cafe แล้วจอดรถเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามันเป็นร้านกาแฟหรืออะไรประมาณเนี้ยเท่าที่ผมรู้นะครับ
ตอนนี้ก็
ขึ้นมาชั้นสอง
ขึ้นมาชั้นสองฮะ
อ๋อผมตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นแค่ร้านกาแฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อวกาศ
อ๋อข้างหลังนี้
ถ้าเกิดว่า ใช่เด็กๆที่ชอบชื่นชอบอวกาศเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาเที่ยวที่นี่
อ๋อโอเค
นะครับ แล้วก็คาเฟ่เนี่ยจะออกเป็นแนวอวกาศอวกาศ
อ่ะข้างหลังก็คือคาเฟ่กับร้านกาแฟ
ใช่
แล้วเราก็นั่งกันข้างล่าง
ใช่ได้หมดเลยจะนั่งข้างล่างข้างบนได้หมดเลย
ครับ อ๋อเมื่อกี้แมคคาเรนเนี่ย
อ่า
ขับมาจากตรง CC อ่ะเต็มถังถึงเนี้ยน้ำมันเหลือ 20%
อ่าอ่า น้ำมันรั่วผมว่าน้ำมันรั่ว
ทุกคันเลยเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะ
น้ำมันถังแมคลาเรนมันถังเล็กครับใช่ถังเล็กกว่าคนอื่นอย่างผมอูใช่ป่ะมันก็จะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
มันเล็กใช่ไหมอ๋อ ครับผม
แต่ของแม็กก็เกลี้ยง
ถ้าจะซื้อแม็กเตรียมถังน้ำมันเพิ่ม
ครับ เตรียมถังน้ำมันเพิ่มครับ
โอ้นี่เป็นครั้งแรกนะครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้สังเกตไง
อ่า
แต่เมื่อกี้เดินมาพี่หนึ่งเขาพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องหาปั๊มน้ำมันแล้ว
รถแกจูนด้วยแหละเรื่องของเรื่องแล้วมันก็เลยหมดเร็วกว่าเพื่อน
อ๋อ รถพี่หนึ่งบอกเหลือ 5% อ่ะ
เหลือ5% ของคนอื่นเหลือประมาณ 10กว่า
แบบวิ่งได้เมื่อกี้ 20 โล แสดงว่า10 กิโลเนี่ยหมดแบบ
ใช่
แบบร้อยมาจากเนี้ยถึงเนี้ยประมาณ140
ครับ
โล
ครับมีให้สองทางเลือกแมคคาเรนไม่เตรียมเชือกก็เตรียมน้ำมัน แค่นั้น
บอกให้พี่หนึ่งลองขับดูว่าระหว่างมันจะไปได้แค่ไหนจะได้รู้
เออ โอเคครับเดี๋ยวไปกินกาแฟกันครับผม
โอเคครับ ครับผม ครับผมไป
โอเคครับพี่
ครับ
ตอนนี้เราก็อิ่มหนำสำราญกันแล้ว
ใช่ครับพี่
นะฮะ
โอ้โหมีสปอนเซอร์มาด้วย
นี่ฮะโอ้โห มีสปอนเซอร์เข้าครับ
พี่แมนสปอนเซอร์เข้าแล้ว
ครับก็ตอนนี้เราก็กำลังจะจัด
ครับ
ขบวนทัพถ่ายรูปกันนะครับ
ด้านหลังนะครับ
ก็น่าจะเป็นงานแบบเขาเรียกอะไรนะรวมตัวรถแรมรถเฟอร์รถแม็กที่แบบใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากนะ LMCT 2020
ครับ ครับผมเดี๋ยวเราเดินไปให้เห็นว่ารถ
ครับ รอดู ครับ
เยอะนะวันนี้
รถเยอะฮะอเวนก็เยอะวันนี้
รถ ใช่ วันนี้หลงตลอดทาง
หลงตลอดทางครับผม
หลงกันตลอดทางนะครับดูนะฮะ
ครับวิ่งหลงกันตลอดทาง
เดี๋ยวเราไปที่มุมอร่อยใช่ไหม
มุมอร่อยศรีราชาครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะจะเหมาะกับการจอดรถเวลาเราจัดทริปแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องเลือกหาที่จอดรถคือจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะเราหาคาเฟ่แบบเยอะมากครับแต่ว่าที่จอดรถมันไม่ดีแล้วก็
ศรีราชา อ๋อ ครับ ครับผม
มันไม่ได้รับความสะดวกสบายครับเราก็เลยเลือกที่นี่แหละ
ครับผม ครับ
Space นี่ Space Inspirium นี่
อ๋อ
นะครับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อวกาศนะครับอยู่ที่บางแสนนะครับใครอยากมาเที่ยวก็พาลูกมาเที่ยวได้
ใช่มาได้
แล้วที่จอดรถแบบดีมากโอเคครับผม
ตอนนี้อยู่ที่
มุมอร่อยศรีราชา
ร้านมุมอร่อย กำลังจอดรถถ่ายรูปนะครับ
ครับ
ข้างหลังพี่ตี
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด่วนครับพี่ตี
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่พีชครับ
แล้วก็บีทไบค์
บีทไบค์
คุณไม่ยอมออกช่องผม คุณไม่ยอมออกคุณมีทั้ง488 570อะไร
ยืนข้างหน้ารถสีชมพูครับ
มูลค่าทีโว
เรายืนข้างหน้ารถสีชมพูเป็นตัวยูนะครับตัวยู
คุณไม่ยอมออกช่องผม ผมจะไปถ่าย
ตัวยู
ครับผม
วีก็ได้ครับถอยหลังไปทางรถหน่อยฮะ
โอเคตอนนี้เราก็กำลังจัดเรียงพื้นที่ที่จะถ่ายรูปกันอยู่นะฮะ
ถอยหลังเข้าไปในซอกรถเลยครับ
ครับ
ถอยเข้าไปเลย
นี่นะครับสวยเลย
ถอยเข้าไปเลย ถอยไปสองฝั่งฮะ
เรียงกันนะครับ
เดี๋ยวกินข้าวเรียงถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน
ใช่นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะพี่
ก็อยู่ข้างหน้า
ครับ
โอเค
เร็วครับ
เอ้ย
เบิ้ลหน่อยพี่แมน
เบิ้ลหน่อยเบิ้ล โอเค หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับก็แยกย้ายกันกลับนะครับ นี่พี่กิวกลับแล้ว
เจอกันครับก็ฝากด้วยครับทางช่องคาซ่านะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากพี่
โอเคครับสวัสดีครับ
ขับรถดีๆครับสวัสดีครับก็แยกย้ายกันกลับนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ ชมแล้วก็ สนุกกับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ